ประกาศคะแนนนักเตะทีมชาติไทยครบทุกคนพร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็มหลังแพ้ ยูเออี ในศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อคืนที่ผ่านมากำพลปฐมอกุล หกสอง ประตูที่เสียไปยากเกินจะเซฟไหวแต่มีช็อตออกมาตัดบอลและพุ่งปัดสวยๆ ธีราทรบุญมาทัน หกจุดห้า อาจไม่ถึงกับเล่นดีมากแต่ก็ช่วยขับเคลื่อนเกมได้ดีแต่ในเกมรับอาจจะมีเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งได้สอดขึ้นมาทำประตูอยู่บ้าง มานูเอลทอมเบียน หกจุดห้า เล่นได้อย่างแข็งแกร่งในเกมรับส่วนสองประตูที่เสียไปบอลมันเลยข้ามศีรษะไปหมดเลยป้องกันไม่ได้กฤษดากแมน หก มีส่วนกับจังหวะเสียประตูแรกเหม่อไปนิดหน่อยโดนคู่แข่งโฉบมาโหม่งจริงๆแล้วด้วยส่วนสูงน่าจะเหมาะเล่นกองกลางมากกว่ากองหลังเพราะตัดบอลและจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีแถมยิงฟรีคิกเกือบเข้าด้วย นิโคลัสมิเกลสันเจตเล่นได้อย่างโดดเด่นทำได้ดีทางฝั่งขวาทั้งเกมรุกและเกมรับก่อนถูกเปลี่ยนตัวตอนจบครึ่งแรกแบบงงๆ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ หกจุดห้า วิ่งสู้ฟัดในแดนกลางบทสู้คู่แข่งได้ดี วีระเทพป้อมพันธ์แปดเนียนตาเหลือเกินทั้งการแย่งบอลหรือการจ่ายทั้งบอลสั้นและบอลยาวคุณภาพคับแก้ว สุภโชคสารชาติ หก ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแม้จะมีโอกาสยิงแต่แต่ก็แฉลบออกหลังก่อนถูกเปลี่ยนตัว ชนาธิปสงกระสินแปดเป็นที่อีกคนที่เล่นได้สุดยอดในเกมนี้คอยเชื่อมเกมมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนร่วมทีมและช่วยวิ่งไล่บอลในแดนหน้า สุภชัยใจเด็ดหกมีโอกาสแต่จบสกอร์ไม่เฉียบคมแต่เก็บบอลไล่บอลในแดนหน้าได้ดี สุพนัทเหมือนตา หกจุดห้า มีจังหวะยิงติดเซฟมีจังหวะโหม่งก็ยังติดเซฟภาพรวมเล่นดีขาดแค่เรื่องจบสกอร์ สำรองสุพนันบุรีรัตน์ สี่จุดห้า น่าจะป้องกันลูกเปิดของคู่แข่งให้ดีกว่านี้ในจังหวะเสียประตูแรกและมีจังหวะแย่งบอลได้ในเขตโทษคู่แข่งแต่เลี้ยงนานไปไม่จ่ายจนเสียโอกาส ทศวรรษลิ้มวันเสถียร สี่จุดห้า ลงมาแล้วเหมือนจะหายไปจากเกม ปรเมศอาจวิไล สี่จุดห้า หาจังหวะยิงแทบไม่ได้ ชานุกูลการิน หก มีความสดกล้าเล่นกล้าลุยดีมีโอกาสยิงแต่หลุดกรอบ วอนชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ห้า ถูกส่งลงมาช่วยทำเกมรุกแต่ก็ติดติดขัดขัด